ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ออกลุยงานหน่อยทุ่งดงเศรษฐีนี่นะฮะนี่ฝนลายๆที่กระจกเลยนะครับ มัวเปลี่ยนกระบาดชุดท้ายเครื่องคันไม่แก่ที่ว่าดังๆนะ เงียบไปแล้วครับตอนเนี้ยเบาไม่มีดังโกกากโกกากแล้วเปลี่ยนไปแล้วครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีงานไงเขาก็มาตามเนี่ยดูสภาพตรงนี้แฟะเละหมดเลยครับเนี่ย เหือเต็มตัวไปหมดเลย มุดไง <laughs> แล้วก็เร่งให้เขาด้วย นี่ แจหนีบมือเละมือแตก ไป ลุยครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านึง เดี๋ยวเจอกันหน้างานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนทางค่อนข้างแบบ แคบแล้วป่าบานเลยเห็นไหม ลุเข้าไปเลย เพราะว่า ให้รถเดินเข้าไปเสียเวลาแล้วทางเล็กครับแต่แข็งไม่ต้องกลัว เคยเดินกันประจำ มือเดียวเลย ดูเลยครับแปลงนาเหลืองๆด้านในนะครับผม พยายามเนี่ยลากรถอะผมส่วนตัวผมนะผมพยายามจะเหยียบไอ้ขาวๆให้มากที่สุดอะผมจะไม่แอบเลยไอ้ชายขี้หญ้าน่ะ เพราะส่วนมากมันอมน้ำครับมันฟู แล้วเนี่ยอย่างโค้งเนี้ยผมเผื่อให้หน้าร่วง ผมไม่รัดโค้งนะผมจะเว้นทั้งหลังห่างๆไอ้ด้านของล้อขวาเนี่ย ถ้าเกิดเราลากไปถ้าเกิดมันเอียงหน่อยนึงหรือมันซุดลงไปเราก็เดินลงไม่ได้ละเป็นงานเลยนะ หน้าร่วงดีกว่าหลังร่วงนะหน้าตกเราโยกได้ครับ โอ้โหมียุบๆเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเจอกันหน้างาน เลย หลบก่อนมิมตอมผมวิ่งเมื่อกี้นี่บินฝูงมาเลยตรงนั้นนะครับ เอ๊ะตัวอะไรตอมหัวอันนี้เป็นข้าวเบานะครับนี่ถึงแปลงนาแล้ว แต่ฮะเงียบไปแล้วไม่มีเสียงแก๊ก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 แล้ว พอเปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเทเลอร์ไปเก็บก่อนนะฮะเดี๋ยวช่างตีขับ หกล้อมาเลยฝนก็ตกมาเรื่อยนะครับเนี่ยลงเบ็ดปิ๊บปั๊บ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 แต่ไม่เจือกเกี่ยวได้ครับ ก็นี่นะครับข้าวเป็นข้าวเบานะพวก ทิตโต้5161นี่เนี่ย ข้าวโชว์ล้วงแบบเนี้ยเขาจะคล้ายๆกันเวลาสุกงอมแล้วอ่ะ เนี่ยเม็ด เบลอเลย แต่เม็ดไม่ยัดครับ แต่น้ำหนักดี เหลืองจ้าเลยแต่ข้าวก็ไม่เท่าไหร่นะเหมือนข้าวมีน้ำค้างตอนเช้าปกติครับ นี่ฝนหยุดไปแล้ว เดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมา เดี๋ยวตลกมาช่วยอีกคันนึงครับ มาให้ช่างตีมาจอดใส่ข้าวตรงนี้เดี๋ยวเกี่ยวเป็นบิ้งไปเลย เกี่ยวทีละบิ้งครับ เพราะว่าเทได้ตลอด เกี่ยวทีละอัน จอดงั้นแหละ อุ้ย ข้าวไหลดีเหมือนกันอะ ดูดิครับ อย่าแอบเยอะนะ <laughs> อย่าแอบเยอะ ชายมันนุ่มนะไอ้หนุ่ม โอ้ ไหลพอได้เลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้าวกัน ข้าวก็ชื้นแหละฮะ ตามธรรมชาติ เดี๋ยวเกี่ยวไร่บิ้งนะฮะ 10 ไร่นะครับ มีสามกระทงครับ แปลงนี้ อันนี้จะไม่ค่อยดีหน่อย จะพาวหน่อย แล้วจะรกหนวดปลาดุกหน่อยครับ เจอพี่ลงเจอรังมิ้มไหม แต่ตัวบินว่อนเลย ผมเดินมาจะไปถ่ายตอนโอลงหน้ารถนะครับ เฮ้ย ลงหลังเทรลเลอร์อะ มันโฉบมาเลยก็วิ่งมาหน้าหัวรถเลย โอ้ย ไม่เอาอะ มันล่อเลย มันจะดุข้าวฝนลงอะ ไม่เอาอะ มิ้มฝนตกดุ ไหลพอได้ครับ เดี๋ยวให้พี่โอเกี่ยวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอน้าลือมาดีกว่า ยังเป่าออกครับ อย่างเงี้ย ยังไม่ถึงกับเปียกอะไรน่าเกลียด ชื้นๆ โอ้ ขนาดอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเกวียนละ เกวียนกว่าไปแล้ว เกวียน 20 ไปแล้วนะครับ อ่ะ พี่โอโผล่แล้วเนี่ย นู่น ตะลือมาแล้ว เขาไปเก็บงานที่ฝนตกวันเมื่อวานมา ไม่เสร็จ <laughs> พอได้ครับข้าว นี่ขนาดมีดิ้น <laughs> มีอะไรเนี่ย ปีนี้ข้าวเบาเก่งเหมือนกันนะไอ้พวก5161เกี่ยวมาค่อนข้างจะได้ดีกันนะ ดูไม่ดีก็ยังได้5ยังได้80 70 80นะ70 80ถังต่อไร่นะครับอ๋อมีเพื่อนถามว่าข้าวแก่งคืออะไรข้าวแก่งคือข้าวเต่งเต่งแทบทุกเม็ดเมล็ดลีบแทบไม่ค่อยมีครับเขาเรียกว่าข้าวแก่งมาก หลงสีชอบครับพ่อค้าชอบ โอ้เนี่ยฮะ เนี่ยพวกป้องหญ้าเนี่ยป้องดิ้นเลยครับ เนี่ยที่เป็นข้อๆใช่ไหมเนี่ยก็ตีขึ้นมาด้วย แมงเต่าเต็มเลยฮะ แล้วรุ่นใหญ่มาช่วยครับ เก็บไปด้วยเก็บตรงนี้ด้วย เก็บไปด้วยขี้เกียจ เสียบไปด้วยเสียบไปด้วย ไม่ได้ไม่ได้มาที่หลังต้องเสียบ ไม่ได้เดี๋ยวหนีกลับวัดเดี๋ยว <laughs> โอ้ยเนี่ยนี่หญ้าเยอะครับแถวนี้ โอ้ยมีหนูวิ่งเลยเหรอ อะไรวะ น่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าฝนตกตามเขาอะครับ ดีงานเราจะได้ไม่คาราคาซังนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้ไปโอเทก่อน ข้าวโผล่ขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวนู้นให้ละลือแกเก็บไป โผล่ก็สองเกียน โอเคครับ ครับ เกี่ยวอนุเสร็จมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลุยอันนี้อีก เหลืออีก2กระทงครับ เอาแล้ว รอให้นัวแล้ว แหมสเต็ปการเสยเป็นไงโอ้โธ่ ไม่แน่จริงไม่เล่นน้องเมียละ <laughs> ไปเลยครับ อ๋อ โอ้อันนี้ดีครับ นี่ฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะรวงดี เดี๋ยวเก็บฟางให้เขาก่อน ข้าวกำลังอันนี้ด้วย กำลังงวยเลยเพื่อนเดี๋ยวตายหนึ่ง ตายชั้น ข้าวเขาก็ดีอยู่แล้วเนี่ยเจ้าเนี่ย โหดูใครแม่แก่ไหลเพื่อนป๊อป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 เลยอันเนี้ย โอ้แต่โอ้ทางกลางไม่ดีครับนะที่เป็นดำๆอ่ะ โดโดแล้วก็รวงดำเลย นี่เดี๋ยวพามาดูครับ พี่หลงบอก90 วันเลยเนี่ยเกี่ยวแต่ปกติที่เกี่ยวมาเขาเกี่ยวกันที่85 วัน 87 วันข้าวก็ดูในเหลืองทุกเม็ด ไอ้ที่เป็นข้าวจริงๆฮะ นู่นน้องโอ้รวงรีบ ออกมาโดตรงรีบเลยครับ ไอเราเห็นตรงนี้นึกว่าดี ไหนโอเราจ้ำมากจริงๆเลย เด็กสมบูรณ์ ราคาวันนี้ก็ 6,200 เหมือนเดิมไม่ได้ขยับไปยังไง หวังว่ารุ่นผมอะราคาจะขยับขึ้นบ้างนะ <laughs> อุ้ย ดวงทุกทีผมอะเกี่ยวข้าวนาเจ้าของนะ ถูกกว่านาลูกค้าทุกทีไม่รู้เป็นยังไงทุกไฟทุกฤดูไป ไม่เคยเลยที่จะได้ราคากับเขาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวเขียวนะ ไปครับไปเรื่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรถตะลือบ้าง โอ้ขึ้นด้วย โอ้ย ว่าขึ้นแล้วลูกพี่หันทำไมเนี่ย จะปองประชนกันไง <laughs> ได้ไปแล้วอุ้มหนึ่งอันนี้อีกเกียร์หนึ่งก็ประมาณ3เกียร์4เกียร์ ไม่โอ้โหไร่50ถัง10ไร่10ไร่5เกียร์เหรอ5เกียร์6เกียร์ประมาณนี้แหละครับ พี่ลงก็บอกมันขาดน้ำฮะ อันบนน่ะหล่อน้ำแล้ว ไม่ทันอ้าวตอนเกี่ยวมีน้ำไง อย่างนี้แหละเนี่ยเทวดาเนี่ยเนาะ
น้ำเพียบอกขาดน้ำได้ไง
เอ้าก็ตอนที่สำคัญน้ำมันไม่มีน้ำไง
อ้าว คุยบอกให้จบสิ
เฮ้ย แม่เปรี้ยวแล้วเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวน้ำส้มสายชูชัดๆ <coughs> ระคายคอ หิว กดเขียว นะครับอากาศดีครับ ฝนตกนิดๆอากาศแต่มันร้อนนะไม่มีแดดแต่รู้สึกร้อนอบอ้าว ไม่แก่เราไปเนียนๆเลย พอได้นะฮะเหลืองมั่งเขียวมั่ง โอเคอยู่ เฮ้ยเป็นไงตะลือกระจายฟางให้ด้วย แม่แก่เราไม่มีอ่ะ <laughs> พังไปหมดแล้ว โผล่แล้วครับพี่โอก็น่าจะโผล่นะฮะถ้าพี่โอโผล่แล้วเรือโผล่ก็ได้6เกวียน เจ้าของนาก็น่าจะพอใจครับเพราะ พี่ลงเนี่ยแกบอกว่าข้าวพี่ไม่ดีเลย แต่ก็ยังดีมาได้2อันนี้นะมันได้ความแก่งนะฮะ ดีนะไอ้แต่ข้าวอ่ะดูบางมากเลยนะฮะแต่ยังดียังได้ความแก่งของรวงนะครับ เนี่ยดูดิเม็ดลีบไม่ค่อยมีเลยข้าวแก่งคือข้าวที่แต่งดีครับเม็ดลีบแบบว่า อันนี้ไม่ค่อยมีเม็ดที่แบบรีบๆแบบข้าวครึ่งเม็ดอะไรเงี้ยน้อยฮะ ภาษาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะ ขนาดข้าวเขียวยังมีคนบอกโอ้ยอย่างนี้ต้องข้าวเม่าไอ้ข้าวเม่าอ่ะผมเข้าใจแล้วพี่ผมอ่านคอมเมนต์ของพี่นะ ไม่ได้ว่านะครับ คือแต่ละ ภาคอ่ะ เขาไม่เหมือนกันข้าวเม่าบ้านผมคือเขาจะใช้กล้วยไข่ครับพี่ กล้วยไข่อ่ะประมาณแพรนึงมี3ลูกแล้วเขาจะเอาแป้งอ่ะหย่อนลงไปแล้วมันจะเป็นฝอยเขาเรียกว่าฝอยแล้วเอาข้าวเม่าเนี่ยเอาข้าวเหนียวเนี่ยตำเอาไปค้าวกับพวก ไอ้อะไรอะ กากมะพร้าวเหรอกะทิอะไรอะเขาจะหวานหวานมันๆนะครับแล้วก็มาปั้นห่อกล้วยไข่อีกทีนึงเขาจะติดกันเป็น3ลูก แล้วก็จะมีฝอยโปะข้างบนนะฮะ ลอง search ดูใน Google เนี่ยไม่รู้จะมีเปล่าข้าวเม่าพอกวัดหาดมุงกระบือพี่ แต่ส่วนไอ้ข้าวเม่าแถวบ้านพี่ผมไม่รู้ว่าเป็นข้าวแตนเหมือนแถวบ้านผมป่ะไอ้ที่แบบเขาเอาไปตำแล้วตากแดดป่ะแล้วเป็นแพรกลมๆที่เคี้ยวกรอบๆอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่แน่ใจแต่แถวบ้านผมก็เรียกข้าวแตนมั้งแบบนั้นอะ เราสื่อสารกันผิดพลาดแล้วเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็เกี่ยวด้วยเข็นด้วย เราก็จะได้ค่าเข็นจากโรงสีนะครับไม่ใช่จากเจ้านานะอีกตันละ200 บาทนะครับ6เกียนก็1,000 กว่าบาท ก็เป็นค่าน้ำมันรถเกี่ยวไป ใช้มือลิงไว้ก่อน ไม่ว่ากันเด้อ โกยเข้ามุมอย่างเดียวฮะ ไหลใหญ่เลยพอคุณลุนช่อง เดี๋ยวมีอีกเจ้าหนึ่งนะไม่รู้เขาจะเกี่ยวต่อหรือเปล่า เขายังลังเลอยู่นะครับ ด้วยที่ว่าแบบ อากาศมันไม่เปิดด้วยไงแต่ข้าวเขาก็ตั้งนะแต่อย่างว่าบางทีเขาอาจจะกลัวแบบเสียราคาเราก็แล้วแต่เขานะฮะ ไม่บังคับให้เกี่ยวอยู่แล้วครับ ตามแต่ศรัทธาของลูกค้าครับผม แล้วก็เกี่ยวไปเขาได้ราคาไม่ดีเดี๋ยวเขาจะด่าหน้าเราไปบังคับเขาเกี่ยว <laughs> ไปครับเดี๋ยวเทก่อน เต็มแล้วครับขี้เกียจโกยนะครับผม ไล่เทแล้ว <laughs> ฮะเทเลย แหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คนแก่นี่รั้นจริงๆเดี๋ยวก่อน พอดีอะ พี่โอน่าจะหมดโอก็โผล่แล้ว เทนั้นนงเกี่ยวปะ ไม่รู้ นะโผล่แล้วครับ แล้วเลยเทไป ครึ่งอุ้มเลยครับไม่ถึงครึ่งอุ้มดีแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวอีกช่วยไปโอเกี่ยว เทไม่หมดนะฮะ เทไปหน่อยนึง เร่งเครื่องแล้ว เกี่ยวในน้ำโซ่เอี่ยมกิ๊กแกแม่มันน่าถอดใบอัดโซ่ซะเหลือเกิน มาอีก เราออกครับ ในใจพี่ว่าพี่กะขี้เกียจนะข้าวพี่อะ ไม่กะเลย <laughs> กะไม่รู้ หกเกียร์ก็พอได้อยู่ เสร็จแล้วครับ รอยสุดท้ายนะฮะรอยนี้ เอาเลยเสี้ยวเดียว ฟับ ลื่นลื่นทำเป็นลื่น พี่โอเราทำเป็นลื่น โอเค นะครับเดี๋ยวเดินลงทางนี้ ฝาบ โอเค เรียบร้อย โอเค เทก่อนตะลือไปเกี่ยวอีกโผล่เลยนะฮะ หกเกียนเนียนๆ ฮะ ลองกันไกลอะไรอีกเนี่ย โอเค เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเทรลเลอร์กันก็น่าจะจบเท่านี้แหละน่าจะไม่มีใครต่อมัน3 โมงจะ4 โมงเย็นแล้วฮะ เย็นจัดเขาไม่น่าจะเอาแล้ว โอ้เก็บอุ้มกลับบ้านเถอะ ไปครับเดี๋ยวเราขึ้นเทรลเลอร์ตั้งแต่ด้านในเลยนะฮะ อุ้ย แหมเทรลเลอร์ก็เป็นรูปหัวใจเลยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งซะเหลือเกิน <laughs> โอเคครับ อ่ะ โอ้โอเคเรียบร้อย ตะลือก็เดินไปขึ้นกับตะหลงหัวนูเนี่ยผม มารับด้านในสุดเลย โอเคครับตอนไอ้ดางลบ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้าอู่แล้วนะฮะ หลบเลยหมาแก <laughs> ไปเก็บ รถเดี๋ยวคันตะลือก็ตามมา ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับไป เดี๋ยวเก็บเทรลเลอร์ก่อนอะไรก่อนก็ประมาณนี้ มีงานแค่นี้ออกไปเก็บงานฝนตกแล้วก็เข้าอู่ครับ